สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปเก็บผักป่ากัน ผักป่าก็อยู่ในบ้านเรานี่เองแหละ <laughs> ผักป่าก็อยู่ในบ้านเรานี่เองแหละ แต่เขาไม่ อันดับแรกคือยอดมะตูม
เก็บอันนี้เลยโต
ฮะ
เก็บไปกินกินไปแกงกัน
เอาไปกินกับน้ำพริกไง
อืมมันจะแตกไหม
อืม ยอดอ่อนทั้งนั้นเลย นี่
เสียบไว้มันก็ขึ้นอยู่นะแต่ว่า ไม่มีที่ไปอะ
อืม เอาไปกินกับลาบเนาะ ลาบเห็ด กินกับลาบเห็ดคือสิแซ่บอยู่ ใบอ่อนทั้งนั้นเลยยอดอ่อนๆ ไปเก็บยอดตำลึงดีกว่า ไปดูก็ต้องระวังงูด้วยด้วยดิ เออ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  น้ำตำตูด ตักตำลึง อุ้ยชมพู่ ชมพู่กำลังออก ชมพู่กำลังออก มองไม่เห็นอะ ยอดใบตำลึง ทำไมจะเอาได้เนี่ย สูงเฉียดฟ้า บุ้งยอดอวบๆผักบุ้งยอดอวบๆนี่ อืม เอาไม่เยอะหรอก เอาไปผสมกันกิน ดูป่าผักบุ้ง
เป็นป่าเลยดูดิ
อื
โอ้ยทางนู้นมันก็มีทางนี้มันแก่แล้ว
ม ป้าแขกใส่อีโป๊บลงด้วยเหรอ
อืมไม่ใส่ไม่ได้หรอกทางนู้น
มีเศษแก้วใช่ไหม
เนี่ยตรงนี้ก็เอาได้ เป็นรอยเป็นรอย
ยอดสวยๆทั้งนั้นเลยดูดิ อยากลงเก็บอ่ะ นู่นป้าแขกไปนู่นป้าแขกไปไกลมากเลย อืมมะนาวดกมากเลยอ่ะ กินทันหรือเปล่าเนี่ยเจ๊มะนาวเนี่ย แต่เก็บยอดตำลึง
ตำลึงอันนี้มันกินได้ไหมเนี่ย
กินไม่ได้อะไร
เอาหรอ
เออ
เอามาเลย
ดูยอดกระถินดิ
เอาไหมนะ
กระถินเพียบเลยนะ
เอามา
ไม่เอา เนี่ยอาลีกระตำลึง เนี่ยตำลึงเนี้ยกินได้ เนี่ย ระวังตกนะน่ะ ตกหลุมเด้ มดแดง แฝงยอดกระถิน เนี่ยเอาที่มันยอดยอดโผล่มาเนี่ย
มด
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อุ้ยระวังมดแดงกัดนะเว้ย
ก็เออเด็ก
มดแดงเพียบเลย
เนี่ยมันเอาไม่ได้เอามดกัด
อุ้ยนี่รังมันอะ รังมันอยู่นี่
เออเด็ก
นี่นี่อาลียอดหนึ่ง
แตกหน้า
อืม อืมยอดนึงเลย
แค่นี้ก็ได้ตั้งเยอะแล้วเนี่ย
อืม นี่นี่ยอดนึง
ยอดมันสั้นเนี่ยมดเนี่ย
อืม
ยอดมันสั้น
ร้อนอ่ะ อืมดอกอะไรเนี่ย
ไม่รู้สวยเนาะ
เออสวยอ่ะ
เหมือนลูกเงาะเลยอะ
อืมตอนแรกนึกว่าเงาะ
ไม่ใช่หรอกปะ
สวยงามค่ะจบคลิปที่ดอกไม้สวยงามนี่นะคะ Lifestyle by คนกินพืช ขอบคุณค่ะถ้าหากว่าใครเข้ามาดูแล้วชอบก็ ขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้
ดอกไม้เหรอ